สวัสดีครับ <laughs>
Good morning, church.
ขอบคุณพระเจ้านะครับ
Thank God.
จริงแล้วนะครับวันนี้เป็นวันเกิดพระเยซูในวันพรุ่งนี้นะครับวันที่ 25 ครับเป็นวันคล้ายวันเกิดพระเยซู
And actually tomorrow is signifies Jesus' birthday.
สิ่งที่พี่น้องร้องนะครับ Merry Christmas คือการที่เรานะครับ สุขสันต์วันเกิดพระเยซูร่วมกันใช่ไหมครับ
So when we sing Christmas songs, it's like we proclaim the coming of Jesus.
ให้เราบอกสุขสันต์วันเกิดพระเยซู
Let's say happy birthday, Jesus, together.
เอเมนครับไล่ฐานด้วยกันนะครับในเช้าวันนี้นะครับข้าพเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับเช้าวันใหม่นี้พระเจ้าที่เรานั้นได้มีโอกาสสรรเสริญพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งพระเจ้าของโสดเจิมผู้รับใช้ของพระองค์โอ้พระเจ้าทั้งผู้สอนและผู้แปลพระเจ้าทรงโปรดเมตตาช่วยเหลือให้วันนี้นั้นเป็นสิ่งที่เรานั้นจะยืนยันว่าความรักของพระองค์ยิ่งใหญ่จริงๆพระเจ้าในชีวิตของเราและคนอีกมากมายพระเจ้าเราขอบคุณพระองค์เจ้าในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน นะครับ แน่นอนนะวันนี้เรานะมีความสุขนะครับมีความชื่นชมดีมีความหวังนะครับนะแต่พี่น้องเชื่อไหมครับว่า จริงแล้วนะครับเมื่อ 2,000 กว่าปีที่แล้วนะครับนะครับพระเยซูนั้นได้ลงมาบังเกิดบนโลกนี้ครับ มาจากการที่ว่าหลังจากที่มนุษย์ล้มลงในความบาปนะครับ พระบิดา สั่งพระเยซูให้ลงมาครับ
So 2,000 years ago, Jesus came down from heaven to come and redeem our sin.
ในเวลานั้นพระเยซูไม่ได้มีความ ที่บอกว่ามีความชื่นชมยินดีเหมือนเรานะครับแต่พระองค์นั้นยินดีเชื่อฟังพระบิดาและลงมาเพราะว่าพระองค์รักเราครับ
Jesus was willing to come because he loves us.
เช้านี้ให้เรามีโอกาสดูในพระธรรมฟิลิปปีบท2:5-11นะครับ บอกว่า
Today, let's take a look at the Philippians chapter 2, verse 5 to 11.
จงมีจิตใจเช่นนี้ในพวกท่านเหมือนอย่างที่มีในพระเยซูคริสต์ผู้ทรงสภาพเป็นพระเจ้าไม่ทรงถือว่าความทัดเทียมกับพระเจ้าเป็นสิ่งที่ต้องยึดถือไว้แต่ทรงสละพระองค์เองและทรงรับสภาพทาสทรงถือกำเนิดเป็นมนุษย์และทรงปรากฏอยู่ในสภาพมนุษย์พระองค์ทรงถ่อมตัวลงทรงยอมเชื่อฟังจนถึงความมรณากระทั่ง ความมรณาบนกางเขนเพราะฉะนั้นพระเจ้าจึงทรงยกพระองค์ขึ้นสูงสุดและประทานพระนามเหนือนามทั้งหมดแก่พระองค์เพื่อที่ว่าเพราะพระนามของพระเยซูนั้นทุกชีวิตในสวรรค์บนแผ่นดินโลกและใต้พื้นแผ่นดินโลกจะคุกเข่าลงกราบพระองค์และเพื่อที่ว่าทุกลิ้นจะยอมรับว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นการถวายเกียรติแด่พระเจ้าพระบิดาของเรา
So it says, verse 5, in your relationship with one another, have the same mindset as Christ Jesus, who being in very nature God, did not consider equality with God something to be To be used in his own advantage. Rather, he made himself nothing by taking very nature of a servant, being made in human likeness, and being found in appearance as a man, he humbled himself by becoming obedient to death and even on the cross. Therefore, God exalted him to be highest place and gave him the name that is above every name, and that at the name of Jesus every knee shall bow in heaven and on earth and under the earth. And every tongue acknowledge that Jesus is the Lord to the glory of God the Father.
เอเมนครับ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาใครได้ไปมีโอกาสร้องเพลง caroling บ้างครับ
So last Friday, who had a chance to join caroling?
ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นครับ แล้วก็ท่ามกลางความมืดใช่ไหมครับ แล้วเราก็ถือเทียนนะครับทุกคนเลยเป็นความสว่าง ระหว่างนั้นผมเชื่อว่ามีคนหลายคนที่วิ่งผ่านไปผ่านมามองเราอยู่
So at night it was dark. We were all holding candles. We were like a small group of light, and then people passing by could see us.
ผมได้ไปเจอคนตรงข้ามบ้านคุณบีนะครับ
And I met my neighbor.
เขามองดูด้วยรอยยิ้ม
Oh, okay, a person who was standing around that neighborhood. They were standing there and smiling.
ผมเลยไปแจกใบปลิวกับเขา
And then I handed him a pamphlet
ว่าวันนี้เป็นวันเกิดพระเยซู
that today is Jesus' birthday.
เขาบอกเขาชอบในบรรยากาศ christian แบบนี้
And he said he liked Christian-like environment.
เป็นบรรยากาศแห่งการมอบความรักและความสุขครับ
It's the environment, it's the time of happiness.
แต่เชื่อไหมครับว่าแท้จริงแล้วนะครับ พระเยซูนั้นลงมาบังเกิดบนโลกนี้นะพระองค์ตั้งใจมาเพื่อตายไถ่บาป แต่ไม่ใช่บาปของพระองค์เอง
So Jesus came from heaven down to this earth to come and redeem everyone's sin, not his own sin.
พระองค์นั้นต้องการให้เราเป็นคนแบบนั้นแหละครับ ที่ยินดีถ่อมใจ และเป็นเหมือนแสงสว่างบนโลกใบนี้ ที่ทำให้คนอื่นนั้นอยากจะมองดูพระเยซูผ่านตัวเรา
So this is what God wants us to be. We have to be humble so that everyone else could see God through our lives.
แล้ววันนี้พระเยซูเป็นแบบอย่างกับเราในการถ่อมตัวลงแล้วครับ
And Jesus is a great example for being humble.
วันนี้ผมจะมาเรื่องความเย่อหยิ่งและความอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับ
So today I want to talk about pride and humility.
ถ้าเราดูจากพระธรรมฟิลิปปีเราจะเห็นว่าพระเยซูเดินก้าวลงด้วยความถ่อมใจนั้น7ขั้นครับ
So if we take a look in the Philippians, there's a 7 down steps of Christ.
ตั้งแต่พระเจ้านั้นพระบิดานั้นพระเจ้าพระบิดาสั่งพระบุตรพระเยซูนั้นลงมาจากสวรรค์ครับ
So God the Father commanded Jesus to come down on earth.
พระเยซูทรงสละบัลลังก์จากสวรรค์ลงมาบนโลกครับ
Left his throne, renounced the form of God to come down to this earth,
และรับสภาพทาสเป็นเหมือนผู้รับใช้เหมือนทูตสวรรค์ของพระบิดาครับ
taking the form of a slave.
ก้าวที่3ต่ำลงมาอีกคือเกิดมารับสภาพมนุษย์ครับ
And even lower, he was born in the likeness of men.
คือหิวกระหายเหนื่อยง่วงนอนเจ็บปวดเป็น
Hurt, hungry, tired, and sleepy.
แล้วก้าวต่ำลงมาอีกคือไปคลุกคลีอยู่กับมนุษย์อย่างเช่นพวกเรา
And he was also born in the appearance of men,
ต้องอยู่ในกฎหมายในโลกคนในโลกนะครับเจอเรื่องทุกข์เจ็บปวดเศร้าบนโลกนี้ความจำกัดต่างๆมากมาย
living like us. He had to live under the rule of this earth. Yes.
ครับขนาดที่จอดรถยังจำกัดเลยครับ
And even like the parking lot space is also limited.
พี่น้องเจอกฎข้อบังคับบางอย่างที่ท่านเจออยู่ในโลกปัจจุบันท่านยังไม่พอใจเลย
So like there are many rules in this world and we are not even one to comply to it.
แล้วพระเยซูซึ่งเป็นพระเจ้ามาก่อนอยู่ในกฎของโลกนี้ครับ
And God himself came to born in this earth as a human. He also has to comply with all the laws and rules.
พระเยซูก้าวต่ำไปคือการรับตำแหน่งที่ต่ำบนโลกนี้คือเป็นคนธรรมดาไม่ใช่กษัตริย์อีกต่อไป
So he was born as a commoner, not like a ruling king.
และยินดีรับใช้มนุษย์ทุกคนในเวลานั้น
He was willing to serve every human being at that time.
ก้าวต่ำไปคือเชื่อฟังถึงความตาย
And even lower than that, he was obedient unto death.
จากพระเจ้าที่ไม่ต้องตายแต่ต้องมาตายครับ
He was an immortal God, but then he had to die.
ความตายนั้นเข้ากับความกลัวเสมอ
So the death is equal to fear.
แต่พระเยซูยอมตายเพราะรักเราครับจึงมาตายไถ่บาปเพื่อเรา
But Jesus died because he loves us.
จนทั้งก้าวไปถึงต่ำสุดคือตายที่กางเขนครับมันเป็นความเจ็บปวดที่ยาวนานมาก
And the last step is that he died on the cross, and that is a painful and shameful death.
เป็นความอับอายและอยู่บนความสาปแช่งที่มาจากบาปของเราเองที่พระองค์ไม่ได้ทำ
It's a cursed death, and he had to take that even though it's not his own.
ครับกระบวนการการตรึงไปที่กางเขนนั้นพระเยซูนั้นโดนเฆี่ยนครับ39ที
So the process of crucifixion, he got lashes over 39 times.
แต่ไม่ได้ปรากฏนะว่าถูกเฆี่ยนกี่ครั้ง
But there was no evidence of how many exactly times he was hit.
แต่เปาโลเคยบอกว่าเปาโลนั้นโดนเฆี่ยน5ครั้งครั้งละ39ทีครับ
But Paul said that he got lashes for 5 times, and each time was 39 times
เฆี่ยนจนคนเฆี่ยนเหนื่อยครับ
per time, like whip.
ตะกี้นี้ผมนอนรับไฟพระเจ้าอยู่แล้วผมก็ร้องไห้ผมนึกถึงพระเยซูที่ถูกเฆี่ยน
As I was in the presence of God just now, I felt the
ถูกเฆี่ยนครับ
I could see the picture of Christ getting whipped.
ทุกครั้งที่เฆี่ยนไปจะมีกระดูกที่อยู่ที่ปลายแส้นั้นควักเนื้อพระเยซูออกมาลุยครับอย่างที่อาจารย์คุณเอกเคยบอกไว้
And every time that he got whipped, there is ending sharp with stones and bones get like breaking his spine.
เนื้อของพระเยซูติดกระดูกติดปลายกระดูกที่แส้ออกมาทุกครั้งครับที่เฆี่ยน
Jesus' flesh came out every time that he got whipped.
และเลือดก็สาดออกมา
And the blood came out.
ที่หลังมีเส้นประสาทมากมาย
And there are many nerves in the spine.
พระเยซูถูกเฆี่ยนด้วยความเจ็บปวด
Jesus was whipped, he was suffering.
และเมื่อไปถึงที่กางเขนนั้นตะปูนั้นที่ตอกแต่ละครั้งนั้นประมาณ50กว่าครั้งขึ้นไปครับในการตอกตะปูลงที่ข้อมือพระเยซูและเท้าพระเยซู
And at the cross, when they were nailing Jesus, it was over 50 times that he had to nail him to the cross, to the post.
และเมื่อพระเยซูถูกตรึงที่กางเขนครับนะน้ำหนักตัวของพระเยซูนั้นครับทั้งหมดนะครับลงมานะครับทำให้กล้ามเนื้อที่ทรวงอกนะครับนะเกิดความตึงทำให้ไม่สามารถหายใจได้อย่างสะดวก
So when his body weight hangs from the wrist, causing the extreme pain and difficult in breathing.
และการที่หายใจไม่สะดวกจะเกิดเป็นอาการที่เป็นรอยจ้ำตามตัวตลอดเวลาเพราะขาดออกซิเจน
And then the body starts to convulse, and he starts to have suffocation.
และเมื่อต้องการอากาศหายใจนั้นโดยความเป็นมนุษย์ของพระเยซูนั้นพระเยซูก็ต้องเขย่งเท้าขึ้น
So when, like, normally when you cannot breathe, you have to try to like put yourself up to like
ทุกครั้งที่พระ เยซูเขย่งเท้าขึ้นนั้นน้ำหนักตัวทั้งหมดไปอยู่ที่ตะปูที่ข้อเท้าครับ
try to breathe. And every time he tried to lift himself up, all the body weight goes down to his feet.
ขึ้นลงแบบนี้นะจนกล้ามเนื้อที่ทรวงอกเป็นอัมพาตครับ
It keeps going on until he has this convulse.
นี่คือความทุกข์ทรมานของพระเยซูที่ตายไถ่บาปเพื่อเราที่กางเขนครับ
This is the suffocation, the suffering that he had to face dying on the cross for us.
วันนี้เพราะความเจ็บป่วยของพระเยซูนั้นเพราะการที่พระองค์ถ่อมใจลงมาจากสวรรค์นั้นมาเกิดบนโลกนี้เพื่อเราจะมีความรอดและความหวังครับ
So all the pain that he had to endure is because he was humble to came and die for us.
แต่ขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าทำให้เราชนะแล้วและพระองค์ชนะเราและเราทำให้เราชนะร่วมกับพระองค์ด้วย
But thank God now we share the victory in Christ Jesus.
ให้เราปรบมือสรรเสริญพระเจ้าร่วมกันครับ
Let's give him a round of applause.
เนื่องจากพระเยซูถ่อมพระองค์ลงพระบิดาจึงยกชูพระองค์ขึ้นนะครับ9 7ขั้นเช่นกันครับ
Because Jesus humbled himself, God the Father also exalts him.
ก้าวขึ้นไป7ขั้นคือพระเจ้าพระบิดายกย่องพระองค์อย่างสูงส่ง
God exalts him 7 steps
ขั้นที่ 2ยกพระนามให้เหนือนามทั้งปวง
above. God bestows a name above all names upon him.
ขั้นที่3นั้นทุกหัวเข่าจะคุกเข่าลงครับ
So God declares that by the name of Jesus, every knee shall bow.
ขั้นที่4ผู้ที่อยู่ในสวรรค์จะคำนับพระองค์
All those in heaven will bow before him.
ขั้นที่5คนที่อยู่บนโลกจะคำนับพระองค์
All those on earth will bow before him.
ขั้นที่6ผู้ที่อยู่ใต้แผ่นดินโลกจะคำนับต่อพระองค์
All those below the surface of the earth will also bow before him.
ขั้นที่7ทุกลิ้นจะยอมรับว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าครับเอเมน
Every tongue will confess that Christ Jesus is the Lord. Amen.
ครับแต่ก่อนนะผมเป็นคนที่เกลียดตัวเองมาก
So before, I used to hate myself
เพราะผมไม่ชอบว่าผมเป็นคนที่หยิ่งครับ
because I was being arrogant.
ทุกครั้งที่ผมรู้สึกผมหยิ่งผมจะเกลียดตัวเองมาก
So every time I am arrogant,
มันซ่อนอยู่ข้างใน
I hate myself. It hidden in me.
แล้วมันก็โผล่มาออกมาเป็นบางครั้ง
And sometimes it would show out in different way
เพราะมันเก็บไม่อยู่ครับ
because it couldn't be kept.
ส่งผลต่อคนรอบข้าง
And it affects
ไม่ฟังความเห็น
all those around me.
ใคร
I don't listen to people.
ทำให้การงานกับลูกค้าและคนในครอบครัวเสียครับ
It affects all my personal relationships and my work.
แต่ก่อนผมก็ชอบอดีตว่าผมอยู่ในครอบครัวที่สอนมาให้เปรียบเทียบคนอื่น
So I used to think that it was my family's way of raising
ผมก็เลยเป็นแบบนี้
for this attitude that I had.
แล้วผมก็พยายามเอาชนะความหยิ่งในตัวผมตลอดเวลา
And I try to get over this arrogance.
ผมไม่รู้ว่าใครมีความทุกข์แบบผมบ้าง
And I don't know who else has the same problem that I have.
จนกระทั่งบอกว่าถ้ามีใครตายเพื่อผมจริงๆเนี่ยผมยอมจะเชื่อเขา
And then until the point that if someone died for me, I would then believe him.
แล้วผมว่าเพราะว่าพระเยซูมีความรักที่ยิ่งใหญ่จริงๆไม่ใช่แค่ตายเพื่อผมและตายเพื่อท่านทั้งหลายที่ท่านฟังอยู่ในขณะนี้ด้วย
Jesus' love is so great that he died for us and for all of you here.
พระองค์มาในฐานะผู้รับใช้ที่ถูกผูกมัดว่าต้องเป็นผู้รับใช้พระบิดา
So he came in the form of a servant
และรับใช้คนทั้งปวง
to serve everyone.
นะครับในลูกาบทที่22ข้อ53บอกว่านะครับนะในเวลาที่พระเยซูนั้นถูกตรึงที่กางเขนนั้นพระเยซูกำลังต่อสู้อำนาจแห่งความมืดด้วย
In Luke 22, verse 53, every day I was with you in the temple courts, and you did not lay a hand on me, but this is hour when darkness reigns.
เพราะฉะนั้นวันนี้นะความหยิ่งคือความมืดครับ
And so arrogance is darkness
ที่ท่านต้องเอาชนะ
that you have to overcome it.
คนในโลกนี้นั้นมีแต่ความจำกัดเห็นแก่ตัวนะครับ
People in this world are selfish and limited.
ทุกคนต้องการเป็นหนึ่งหรือเหนือกว่าใคร
Everyone wants to be the one.
แต่วันนี้พระเจ้าต้องการให้ท่านรู้ว่าท่านจะเป็นเหมือนดวงสว่างนั่นแหละเต็มไปหมดทั่วโลกใบนี้
But today, God wants you to know that you will be like the light of God all over the nations.
เพราะพระเจ้าต้องการให้ท่านทำสิ่งหนึ่งคือความถ่อมใจไม่เย่อหยิ่งครับ
Because God wants you to have humility.
และท่านจะแตกต่างคนในโลกนี้จนคนต้องกลับมามองที่พระเยซู
So then everyone else will see you because you're different.
พระเยซูทรงเป็นแบบอย่างก่อนที่จะรับประทานอาหารมื้อสุดท้ายกับเหล่าสาวกคือการที่พระเยซูทรงล้างเท้าสาวกครับ
So before he joined the Last Supper, Jesus washed the disciples' feet.
ในยอห์นบทที่13ข้อ4ถึง5บอกว่าพระองค์เอาผ้าเช็ดตัวคาดเอวของพระองค์มาเช็ดเท้าเหล่าสาวก
In John 13, 4-5, so he got up the meal and took his outer clothing and wrapped a towel around his waist.
ผ้าเช็ดตัวในที่นี้แปลตามรากศัพท์คือผ้าเช็ดผ้าของคนรับใช้ครับ
So the towel here is actually servant's towel
หรือผ้ากันเปื้อนนั่นเอง
or an apron.
วันนี้พระเยซูนั้นตั้งใจเป็นแบบอย่างให้กับเราทั้งหลายนั้นถ่อมใจและยอมรับในการรับใช้กันและกันครับ
So Jesus is an example of loving by serving others.
เป็นเหมือนคนใช้ครับ
Like a servant.
พระองค์ให้เกียรติเราก็จริงแต่เราต้องเข้าใจว่าเราอยู่ในฐานะคนใช้ของพระเจ้า
God respects us, but we have to know that we are the servant of God.
ความรักทำให้ท่านนั้นรับใช้คนอื่นได้
Love drives us to serve others.
แต่เมื่อท่านหยิ่งและไม่ถ่อมใจนั้นผมเชื่อได้เลยว่าท่านจะรับใช้แบบลำบากมาก
But when you're not humble, you're being arrogant, you cannot serve people.
ท่านจะไม่รู้สึกไม่สบายใจกับสไตล์ใครในการรับใช้ของใครบางคน
If you have this feeling of not feeling satisfied with someone's way of serving,
แล้วท่านก็ทิ้งการรับใช้ไป
and you just leave your own calling, leave your own serving.
อย่าลืมนะว่าเจ้าต้องการให้ท่านถ่อมใจไม่ใช่สไตล์ครับ
Don't forget that God wants you to be humble.
สไตล์คือศัตรูครับบอกคนข้างสไตล์คือศัตรู
Style is the enemy.
เพราะว่าแต่ละคนแตกต่างกันพระเจ้าเลยต้องการให้เราถ่อมใจรับใช้ซึ่งกันและกันเอเมนไหมครับ
Because we are all different, that's why God wants us to humble and serve each other.
เอเมนนะครับนะ
Amen.
เมนนะมัทธิวบทที่20ข้อ28ว่าเหมือนกับที่บุตรมนุษย์ไม่ได้มาเพื่อรับการปฏิบัติแต่มาเพื่อปฏิบัติและประทานชีวิตของพระองค์เป็นค่าไถ่เพื่อคนเป็นอันมาก
Like in Matthew 20 says, just as the Son of Man did not come to be served, but to serve and to give his life as a ransom for many.
คำพูดว่าเรารักพระเจ้าเราถ่อมใจเรายินดีรับใช้พระเจ้า
So all those stuff that we say we love God, we serve God,
มันจะไม่เป็นความจริงก็ต่อเมื่อท่านยังไม่แสดงออกมา
It is not true unless you act it out. Act it out.
ถ้าวันนี้พระเจ้าต้องการให้ท่านไปขอโทษใครบางคน แล้วท่านไม่ไปขอโทษ
If today God wants you to apologize someone
นั่นก็แสดงว่าท่านไม่ถ่อมใจครับ
and you don't do it, and that is you not being humble.
พระเจ้าต้องการให้ท่านไปรับใช้ใครบางคน แล้วท่านไม่ไปรับใช้
If God wants you to serve someone but you don't listen,
แสดงว่าท่านไม่ถ่อมใจครับ
that is when you're not humble.
ทุกคนในโลกนี้ต้องการความเป็นที่หนึ่งทั้งนั้น
Everyone in this world wants to compete and be the one.
ต้องการความร่ำรวยและความสำเร็จ
They all want wealth and success.
ลูกา 14 ข้อ 8 ถึง 10 บอกว่าการเลี้ยงอย่านั่งในเมื่อท่านไปงานเลี้ยงนะครับอย่านั่งในที่อันมีเกียรติเกรงว่าเขาจะเชิญคนที่มียศศักดิ์มากกว่าท่านมาด้วย แล้วก็จะกลายว่า ขอที่นั่งตรงนี้ให้กับท่านผู้นี้เถิดแล้วท่านก็ต้องขายหน้าเลื่อนลงมาอยู่ที่ต่ำสุดเพราะฉะนั้นวันนี้นั้นพระเจ้าว่าให้เราไปนั่งที่ต่ำก่อนและเมื่อเจ้าภาพมาพูดกับท่านว่าเพื่อนเอ๋ยเชิญไปนั่งในที่อันมีเกียรติเถิดท่านจะได้รับเกียรติต่อหน้าทุกคนที่ร่วมนั่งรับประทานนั้นครับ
In Luke 14:8-10 says, when someone invites you to a wedding feast, do not take the place of honor, for a person more distinguished than you may have been invited. If so, the host who invited both of you will come and say to you, give this person your seat. Then humiliated, you will have to take the least important place.
เราหลายคนอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ คืออยากไปนั่งที่มีเกียรติ
So many of us might want to have that seat of honor.
แต่พระเจ้าบอกให้ท่านเดินลงครับไม่ใช่เดินขึ้น
But God wants you to take a humble place.
ทางขึ้นคือทางลงครับ
The way up is the way down.
ถ้าท่านอยากจะขึ้นท่านต้องลงก่อน
So if you want to get higher up, you have to humble down first.
ในลูกา 14 ข้อ 11 ว่าเพราะว่าทุกคนที่ยกตัวขึ้นจะต้องถูกเหยียดลงและคนที่ถ่อมตัวลงจะรับการยกขึ้นครับ
In Luke 14:11 said, for those who exalt themselves will be humbled, and for those who humble themselves will be exalted.
เพราะฉะนั้นวันนี้การกระทำสำคัญนะครับ
So today, action is important.
ถ้าท่านอยากเห็นพระเจ้าให้ท่านเป็นแสงสว่างที่ส่องให้ทุกคนเห็นพระเยซูผ่านตัวท่าน ท่านต้องเดินต่ำครับ
If you want to be like the light of God that shines to everyone to see Jesus, you have to be humble.
เพราะคนที่จะยกท่านขึ้นไม่ใช่มนุษย์แต่เป็นพระเจ้าครับ
Because the one who exalts you is not human but God.
เหมือนอย่างรูปนี้นะครับคุณสมบัติหรือคนบนนะครับคนข้างๆคือคุณเจ้าโอนะครับ
And like in this example of Mr. Bon and P and Miss
ผมตื่นเต้นกับคำพยานเขามากเลย
Oh, I'm so excited for about their testimony.
เขาบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยเมื่อ8 ปีที่แล้วเขาเป็นช่างเคาะพ่นสี
So
รายได้วันละ300เอง
he said like earlier he was a factory worker. He earned only the minimum wage of 300 baht per day.
ชีวิตไม่เคยเปลี่ยนแปลงหลังเลิกงานก็กินเหล้า
His life never changed. He
แล้วก็ยัง กลัวเมียอยู่ในเวลานั้น
enjoys having nightlife and also like afraid of his wife.
แต่หลังจากที่ทางครอบครัวมาเชื่อพระเจ้า
But when the whole family came to Jesus,
จากแต่ก่อนเขามองว่า generation 2ของผู้บริหารคือเจ้าของบริษัทนั้นความรู้เทียบไม่สามารถเทียบเท่าเขาได้ อ๋อหมายถึงว่าความรู้ของเจ้าของเนี่ยที่เป็น generation 2เนี่ยความรู้ไม่เทียบเท่าเขาไม่เทียบเท่าคุณบนนะ
So then some colleagues started to see that the knowledge of the generation management team, second generation management team is not as, couldn't be compared to Mr. Bonds.
เขาก็จะเกิดความรู้สึก เอ๊ะต่ำกว่าเราอย่าไปฟังเขาเลยเจ้าของบริษัทก็ตามแต่ยังเด็กอยู่
So like they started to have this feeling of like this, the CEO is young, so like we cannot really like listen to him.
รู้ไม่ เท่าเราหรอก
He doesn't know as well as I do.
พอมาเจอพระวจนะพระเจ้านั้นเขาก็ทำตัวต่ำลงครับ
When he knew the word of God, he started to bow down, to humble.
ถ่อมใจลงจนปัจจุบันนี้นะครับกลายเป็นที่ปรึกษาของ CEO เจ้าของบริษัทไปแล้วและเงินเดือนนั้นแน่นอนครับระดับเป็นที่ปรึกษา CEO ครับ
He humbled himself, and until now, even until this point, he is now a consultant to the CEO.
และเขาเป็นเหมือนดวงสว่างทำให้เพื่อนของเขาเห็น
He's like the light that shines to his friends. His friend
คุณสุพันธ์ที่เป็นช่าง เคาะพ่นสีมาด้วยกันตลอดชีวิตของเขาในบริษัทนั้น
came to God. So Mr. Supan is his fellow worker.
เห็นคุณบนนั้นเติบโตขึ้นในการทำงานจะทั้งเจ้าของบริษัทบอกว่าเอ๊ะคำสอนที่ของที่โบสถ์เนี้ยดีจังเลยไม่เคยเจอคำสอนที่ไหนดีขนาดนี้
Saw the life of Mr. Bon and started to see the teaching of our church.
งั้นอยากรู้จักโบสถ์นี้จังเลยถ้ามีเงินถวายให้โบสถ์นี้จะดีมากเลย
And then he started to want to know
เพราะคำสอนเนี่ยไม่เคยเจอที่ไหนเลยดีมากๆ
this church because this rare teaching that he never finds anywhere else.
คำสอนเนี่ยทำให้คุณบนนั้นถ่อมใจและเปลี่ยนจนทั้งคุณบนเป็นแสงสว่างทำให้คุณสุพันธ์มาเชื่อพระเจ้า
Okay, and because of Mr. Bond's life, his friend, his colleague came to Christ.
ทำให้หนี้สินมากกว่า10 ปีนั้นหลุดโดยอัศจรรย์ที่วางใจพระเยซู
God set him free from the debt over 10 years, of over 10 years.
ครับ ใน1โครินธ์บทที่1ข้อ6ใน1โครินธ์บทที่1ข้อ26ถึง29บอกว่านะครับมีน้อย โลกนั้นไอ้ที่โลกถือว่าอ่อนแอต่ำต้อยโง่แล้วก็นะครับ ปัญญาน้อยนั้นพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าจะยกขึ้น
In 1 Corinthians 1:26 to 29, it says, God chooses the foolish things of the world to shame the wise. God chooses the weak
เพื่อไม่ให้คนหนึ่งคนใดอวดได้ครับ
so that no one can boast before him.
พระเจ้าบอกว่าพระเจ้าไม่ชอบคนอวดดี
God doesn't like arrogant people.
นะครับพระเปาโลพูดถึงคน3ประเภทคือผู้ฉลาดผู้มีอำนาจและผู้มีเกียรติที่จะเข้าแผ่นดินสวรรค์ก็จะยากนิดนึง
Paul talks about different types of people that are hard to enter the kingdom of God. They are the wise, the powerful, and the noble.
ลูกาบทที่18ข้อ20ถึง25บอกว่าขุนนางที่ร่ำรวยนั้นมาถามพระเยซูว่าจะทำอย่างไรถึงได้ชีวิตนิรันดร์เพราะทำทุกอย่างมาหมดแล้ว
And the rich young ruler asked Jesus, what must I do to inherit eternal life? I've done everything.
พระเยซูบอกว่าไปขายสรรพสิ่งและส่งและให้ตามเรามา
And Jesus said, you have to sell everything and follow me.
เขารวยมากครับแต่พอพระเยซูบอกว่าให้ไปขายทุกสิ่งและตามเรามาเขาก็สลดเดินกลับไป
And after Jesus said that, this guy just walked away.
พระเจ้าก็เลยบอกว่าคนรวยเปรียบเสมือนนะครับ อูฐลอดรูเข็มก็ยังลำบาก
And this is why God said rich people are like a camel
แต่ขนอูฐในที่นี้คือแต่อูฐที่นี้คือขนอูฐที่อาจารย์คมเอกเคยแบ่งปันไปนะครับ
entering, like a rope made out of camel's hair that's hard to insert through the eye of a needle.
แต่เราก็เห็นคนรวยเต็มไปหมดในโบสถ์เราเองไหมครับ
But there are many rich people here in our church, amen.
พระเจ้าบอกให้เราเข้ามาหาพระองค์โดยการละทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างครับ
So God tells us to come to Him, leaving everything behind.
นาอามานนั้นเป็นผู้บัญชาการกองทัพซีเรียนะครับแต่เขามีทุกอย่างยกเว้นเขาป่วยเป็นโรคเรื้อนครับ
Like Naaman, he is the commander of Syrian army. He has everything, but he also has leprosy.
แล้วนาอามานก็ได้ข่าวว่ามาหาเอลิชาแล้วเขาจะหาย
And he knew that when he comes to Elisha, he would be healed.
แต่เอลิชานั้น ส่งผู้สื่อสารบอกกับนาอามานว่าให้ไปลงในแม่น้ำจอร์แดนนะครับล้างตัว7ครั้งถึงจะหาย
And Naaman sent his messenger to tell, and Elisha sent his messenger to tell Naaman to wash himself in Jordan for 7 times and he will be healed.
นาอามานนะรู้สึกว่าถูก กดลงถูกดูถูกมากเลยเพราะว่าเตรียมของบรรณาการมาเต็มเลย
Naaman felt so let down By the treatment of Elisha.
แม้แต่เอลิชาก็ไม่มาต้อนรับ
Because he expected a better treatment from Elisha.
แล้วยังส่งผู้สื่อสารอีกสั่งไปว่าให้ไปอาบน้ำในแม่น้ำจอร์แดน7 ครั้งแล้วจะหาย
Like Elisha told his messenger to tell Naaman again to wash himself in the Jordan.
แม่น้ำที่เมืองของเราอะสะอาดกว่าแม่น้ำจอร์แดนอีกแม่น้ำจอร์แดนจริงๆเป็นแม่น้ำที่ดูเหมือนดำคล้ำสกปรกนะในเวลานั้น
And actually, the Jordan River is filled with mud, is considered dirty.
แต่นามานทิ้งทุกอย่างครับแม้กระทั่งตำแหน่งตัวเองต้องถอดเสื้อและทุกอย่างที่ดูเหมือนกับตัวเองยิ่งใหญ่มากต้องถ่อมใจเชื่อฟังในสิ่งที่เอลิชาบอก
And Naaman had to let go of everything. He had to strip off his clothes and do just as Elisha said.
สุดท้ายครับนาอามานที่ถ่อมใจก็หายจากโรคเรื้อนครับเอเมนครับ
And ultimately, Naaman was healed of his leprosy.
ยอห์น3 ข้อ 30บอกว่าตอนนั้นพระเยซูมาหลังจากที่ยอห์นเป็นผู้เปิดทางแต่ยอห์นบอกว่าพระเยซูต้องยิ่งใหญ่ขึ้นแต่ข้าพเจ้าต้องด้อยลง
Oh, okay. So in John verse 30 says, he must increase, but I must decrease.
เพราะฉะนั้นวันนี้ท่านรับใช้พระเจ้าไม่ใช่รับใช้ตัวเองครับ
So today we're serving the God, we're not serving ourselves.
ถ้าวันหนึ่งมีใครที่รับใช้เด่นกว่าท่าน
So if someday someone could serve better than you do,
ท่านไม่ต้องเปรียบเทียบครับเพราะเรารับใช้ให้พระเจ้าเกิดผลใช่ไหมครับ
you don't have to compare ourselves, but you just
ให้งานพระเจ้าเกิดผลใช่ไหมครับ
focus on the work of God.
เอเมน